อ้าว สวยไหมคะทุกคน น้องจะร่วงตอนเช้า บานตอนกลางคืน ของทุกวันเลยค่ะ แล้วตอนตอนกลางคืนนี่คือพอบานปุ๊บนี่เขาจะส่งกลิ่นหอมอ่อนๆนะคะ หอมมากตอนตอนคืนอ่ะแบบหอมแบบถ้าเดินออกมานี่คือหลอนเลยอะ แล้วตอนกลางคืนก็แบบขาวเต็มต้น ดูสิคะเยอะเยอะเลยนะคะ ถ้าไม่มีไม่มีใครเก็บน้องนะคะ น้องก็จะแบบแห้งเหี่ยวไปในทุกวันเลยค่ะ สวยมาก ตอนคืนเขาจะแบบสดชื่นมากเลยนะ บานสะพรั่งเต็มต้นเลย สวย สวยมากเลยอะตอนคืนอะ สวยแบบหลอนๆ <laughs> เราต้องตะแคงลงอย่างนี้ ต้องตะแคงลงอย่างนี้ โอเค หลายๆคนบอกว่าให้เอาไปทำกับข้าวได้นะคะ ลวกจิ้มได้ แต่ว่าบ้านนี้ไม่ถนัดเลยค่ะ แต่ว่าจะลองลวกจิ้มน้ำพริกดู สวยไหมคะทุกคน น้องกลิ่นหอมนะคะ หอมนะ นี่ค่ะ นี่ไม่ใช่ตอนคืนแต่ว่าก็หอมอยู่